ไปเลย
เปิดแล้วค่ะ
เอาเอาอันอย่าง
พร้อมค่ะ
เอาไหนก่อน
เอาเอาเอาไหนก็เอาเถอะจ้ะ
ฮะ เอาเลย
จ้ะ
ครับสวัสดีครับโอ้ เล่นเริ่มไม่บอกเลย เอา เอาเล็กไปก่อนอ่ะเอาเล็กไปหาใหญ่
จ้ะ อ่ะได้อ่ะ
เอามา
เอาที่สบายใจเลยจ้ะ เริ่ม
ครับเอาเริ่มแล้วเริ่มยัง
เลยจ้ะ เริ่มที่หนึ่งค่ะเริ่มที่หนึ่ง
เอาเล่มที่หนึ่ง
ค่ะ
ครับผม เล่มที่หนึ่งนะครับ สำหรับเหล็ก เอ็น หกเก้าห้า
ใบสวยจังเลยทรงใบอะนะคะ โบวี่เนาะ
โบวี่
โบวี่มาตรฐาน
อ่า ด้ามเป็นเขากวาง ปลายเขานะครับ
อืมสวยค่ะ
ส่วนมากปลายเขานี่จะเป็นเขาตันนะฮะส่วนมากนี่เขาจะเป็นเขาตัน
เอาไว้แทงเนาะ
ฮะเอาไปจับ
ไว้แทง ฮะ
ไปจับจับเป็นด้ามไปแทงได้ไงอ๋อ
<laughs> ก็เห็นมันแหลม
ถ้าแทงเอาปลายมันแทงเอา
อะไรเห็นมันแหลมอ่ะ <laughs> มาเลยจ้าบอกขนาดเลย
ใบยาว ใบยาว สามจุดห้า นะครับ ใบกว้างอยู่ที่ หนึ่งจุดสอง ด้ามนะครับด้ามนี่มันจะดูแล้วมันจะยาวนิดนึงอยู่ที่ ห้าจุดห้า นิ้วนะครับ ด้ามตั้งแต่กันถึงถึงปลายนะครับ ห้าจุดห้า นิ้วสันหนาสี่มิลนะครับเล่มนี้ ราคาเล่มละ หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ บาท หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ บาทครับเพราะว่าสาเหตุ หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ ก็คือ ด้ามเป็นเขาปลายแหลมครับเป็นเขาปลายแหลมแต่ถ้าว่าเป็นด้าม หัวตัดจะอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ ถ้าเป็นปลายแหลมพวกนี้ผมจะลดราคาให้ นะฮะ หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ ต่อไปเล่มที่สอง
ช่างอรัญเดี๋ยวก่อน ช่างอรัญรู้ข้อสงสัยของลูกค้าได้ไงตอบทันทีเลย
ไม่ ก็ก็ก็ต้อง
ยังไม่ได้ลงคอนเทนต์เลยนะ
ก็ต้องต้องต้องบอกว่าเอ๊ะทำไมมันถูกกว่าอ่าอ่าจะได้บอกว่าจะได้บอกถูก
กันไว้ก่อนเหรอ อืม ทำไมมันต่างกันล่ะคะแต่
ที่จริงอ่ะที่จริงอ่ะมันพันหกห้าสิบแหละแต่ว่าถ้าถ้าเป็นด้ามอีกชนิดหนึ่งนะฮะเป็นมีงานปิดท้าย อ่ารุ่นนั้นจะเป็นพันหกห้าสิบนะฮะแต่ถ้ารุ่นนี้ถ้าเป็นปลายเขาอย่างนี้ผมจะคิดให้แค่หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบบาท เล่มนี้เช่นเดียวกันครับ เอ็น หกเก้าห้า ใบยามสา ใบใบใบยาว สามจุดห้า นิ้วนะครับใบกว้างหนึ่งจุดเล่มนี้อยู่ที่ หนึ่งจุดหนึ่ง นะครับ ด้ามอยู่ที่ สี่ สี่จุดหก นะฮะ สันอยู่ที่สี่มิล พร้อมฝักนะครับ หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ เช่นเดียวกัน เห็นชัดไหม
ชาร์จค่ะแต่ดิฉันน่ะรำคาญเสียงนกเขา
เอาเฮ้ยเสียงนกก็ได้
อยากกิน
ขัน เอออยากเอานึกว่า
ไปชุบแป้งทอดซะเลยเนาะ ขันอะไรเวลานี้เนี่ย
นะฮะ หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบบาทรวมส่งนะครับ
อันเนี้ยนกเขาขันใช่ไหม
อ่านกเขาขัน
อ่านกเขาไม่ขันก็ไปอีกอย่างเนาะ <laughs> อ่ะ
นกเขาไม่ขันกับตัวใครตัวมันนะครับ ต่อไปครับเล่ม
เล่มที่สาม
เล่มที่สาม วัสดุเหล็ก เอ็น หกเก้าห้า เช่นเดียวกันนะครับเล่มนี้โบวี่ใหญ่ นี่
อืม
ครับ
อันนี้คืออะไร มีดท่องอวกาศหรือไง
อ่ามีด
ทำไมมีสามขีดเนี่ย
อ่ามีดมีดลุยครับลุยได้ลุยได้ลุยได้แต่ไม่ถึงกับหนักแบบเอาไปล้มต้นไม้เป็นต้นๆนะฮะ
เหล็กอะไรนะคะ เหล็ก
เอ็น หกเก้าห้า
อ๋อ
เอ็น หกเก้าห้า นะครับ
ค่ะ ดีตรงไม่มีสนิมมันเนาะ
อ่ามันข้อดีของมันไม่เป็นสนิมดูแลง่าย
แต่มัน มันไม่แข็งจัด
ครับ
แค่นั้นเอง
อ่ามันไม่ค่อยขัน
ฮะ
อ่า
เดี๋ยวเถอะ
อ่าเหล็กแล้วนะมันไม่ค่อยขัน ใบยาวอยู่ที่ แปดจุดห้า นะครับใบยาวอยู่ที่ แปดจุดห้า นะครับใบกว้างอยู่ที่ หนึ่งจุดแปด นะครับใบกว้างอยู่ที่ หนึ่งจุดแปด ด้ามยาวอยู่ที่ หก นิ้วนะครับผมสันหนาที่ ห้า มิลเล่มนี้ก็สำหรับเดินป่าได้นะครับ งานเดินป่าได้ เขากวางนี้เขากวางตัวนี้เป็นตันนะฮะเป็นเขาช่วงนี้เป็นเขาตัน
ค่ะ เรามา
ราคาหนึ่งเออหนึ่ง
โอ้
จะขายหนึ่งพัน
โฮ
ราคาปกติผมจะขายอยู่สี่พันห้านะครับแต่วันนี้เอาไปที่สามพันเก้าห้าสิบ
เป็นนาทีทองให้กันแล้วกัน ค่ะ
สามพันเก้าร้อยห้าสิบบาท
เนื่องจากรำคาญเสียงนกเขา
ไม่ใช่รำคาญแม่ค้าป่ะ
ฮะเอาเหรอ
สามพันเก้าร้อยห้าสิบนะ
ค่ะ
อย่าลืมนะครับ
ค่ะ สามเก้าห้าศูนย์
ครับ
สี่พันห้าไม่ขายอ่ะ
สี่พันห้าไม่ขาย
อ่ะ
ต่อไปครับ
ขายสามเก้าห้าศูนย์อ่ะ
เล่มนี้เล่มโปรด
อ่ะ อันนี้ก็สองหมื่นไม่ขายอ่ะ
เล่มโปรดเอามาแล้วเอามาสองหมื่นไม่ขายสองล้านก็ไม่ขาย
อ่ะ อ่ะสองล้านก็ไม่ขาย อ่ะ โม้จริงๆ อ่ะ มา
นะครับวัสดุเหล็ก เอ็น หกเก้า เอ้ย
หือ
วัสดุเหล็ก เค สามห้าสาม แหมฮือเถียว พูดผิดไม่ได้
ฉันจำได้ ฉันจำได้
พูดผิดไม่ได้
ตอกย้ำซ้ำเติม
วัสดุเหล็กเคสามห้าสาม นะครับเขาเกรด A นะครับผมเขาเกรด A เลยครับใบนี่จะยาวอยู่ที่ ห้าจุดหนึ่ง นิ้วนะครับใบกว้างอยู่ที่ หนึ่งจุดหนึ่ง นิ้วนะครับ
สองคมเหรอคะ
เป็นสองคมนะครับอันนี้เป็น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 มีดสองคมนะฮะ
ค่ะ เหมือนทรงพระขันนะเนาะ
อ่าเรียกว่าเป็นพระขันก็ได้แต่พระขันมันสั้นนะฮะอ่าอ่า
เออพระขันเล็กอะนะ ค่ะ
เดี๋ยวก็มันมีชื่อของมันอะแต่ผมจำชื่อไม่ได้แล้วผมอยากทำก็ทำ
ถ้า ถ้าดูหนัง หนังพวกหนังฝรั่งอะไรนะ
อ่า
เขาเอา เอาปลาน่ะใช่ไหม ได้ไหม
ฮะ
เอาปลาได้ไหม
อ๋อเป็นมีดมีดขว้างเหรอ
เออเออเออ ได้ป่ะ
ได้แต่ว่าน้ำหนักน้ำหนักมันคนละอย่างกัน
อ๋อ
ถ้ามีดปลานั่นคือน้ำหนักด้ามจะไม่มีอ่า
อ๋อ ต้องไปหนักที่หัว
อ่า
ที่หัวที่ใบมีด
อ่าจะไม่มีด้ามจะไม่มีที่จับ
ค่ะ
โอเคนะครับสรุปแล้วถึงไหน
ไม่รู้อะ เอาใหม่เถอะ
เอา
กว้างยาวเท่าไหร่นะ เอาใหม่ดิ
เอาใหม่ใบยาว ห้าจุดหนึ่ง นิ้วใบกว้าง
ค่ะ
หนึ่งจุดหนึ่ง นิ้ว
ด้าม
ด้ามยาวเออเนาะยังด้ามเนาะ
เห็นไหม ถ้าดิฉันชวนออกนอกเรื่องก็ไปละค่ะ
นอกเรื่องนอกเรื่องด้ามยาว สี่จุดเจ็ด นะฮะด้ามยาว
ค่ะ
สี่จุดเจ็ด
สันล่ะคะ
สันห้าครับ
ค่ะ
สันกกกลางนะครับสันกกกลางช่วงนี้นะครับ
ค่ะ
สันกกกลางช่วงนี้นะครับอยู่ที่ห้ามิลนะครับ
ระวังมือด้วยนะคะ คมจัดนะคะ
อ่า
ค่ะ
เป็นเป็นสองคมนะครับเป็นงานสองคม
น่ากลัว น่ากลัว
เล่มนี้พร้อม หนังควายนะครับอันนี้เป็นหนังควาย
ซองหนังค่ะ ค่ะ
หนังควายแท้ ราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่น เท่าไหร่นะหนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อย
ลดแล้วนะคะ ไม่ต้องต่อแล้วนะคะ
หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อยครับ
ถ้าเดี๋ยว เดี๋ยวถามอีกทีนึง
ฮะ
สีเนี่ย สีของ ของเนี่ย ของหนังเนี่ยค่ะ
อันนี้เป็นสีธรรมชาติมาเลยฟอก
ถ้าใช้ไปใช้ไปอ่ะ มือก็จะ มันก็จะดำไปตามนิ้วมือใช่ไหม
ใช่
เอากลับมาให้ทาสีใหม่ได้เนาะ
ออกมาย้อมได้ ก็ย้อมเป็นสีน้ำตาลหรือเป็นสีดำอะไรได้
<laughs> เออ อ่า ใช้ไปก่อน
ใช้ไปก่อนได้ ถ้ามันสกปรกอะไรก็เอาส่งมาย้อมได้
ค่ะ
ผมผมย้อมให้ได้
ค่ะ
เป็นสีน้ำตาลหรือว่าเป็นสีดำ
หรือถ้าไม่ย้อมโยนทิ้งไปเลยก็ได้นะคะ
อ่าถ้าไม่ย้อมโยนทิ้ง
อ่ะ เสียดายนะ แพงนะคะ
โอ้โหเฉพาะค่าซองนี่ไปไปกี่พันแล้วเนี่ย
อ่าค่ะไปตั้งหลายพันแล้วนะคะ โอเคเลย
โอเคนะครับสำหรับ อีพี
ค่ะ
นี้ก็สนใจเล่มไหนก็ทักมาเลยนะครับ แอดไลน์เข้ามาก่อนหรือว่าโทรเข้ามาก่อนได้นะครับสำหรับ อี พี นี้ก็อย่าลืมมากดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับติดที่แน่ๆกดโทรมาก่อนนะครับเดี๋ยวขึ้นเบอร์โทรให้สวัสดีครับ